สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อค่ะ ฝนบ่ตกดีใจหลาย <laughs> ไปค่ะ ออกเลาะกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้บ้านจูลี่อากาศหนาวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้แฮ่งเป็นมีฝนค่ะ มีฝนแล้วก็เทิงเขา เทิงเขาก็หิมะลงแล้ว แต่ข้างล่างนี่ยังเป็นฝนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หิมะยังลงมาบ่ทันได้ฮอด จูลี่สิพาพี่น้อง <laughs> ออกเลาะซื่อๆดอกค่ะ บ่คิดว่าสิมีหงมีเห็ดอิหยังดอก ถือซะว่าไปย่างออกกำลังกายกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ ไปสำรวจป่ากันค่ะมื้อนี้ เอ้า ขึ้นมาได้เคิ่งทาง ฝนตกฮำแล้วบัดนี้ ขนาดหว่างหนึ่งหั้นบ่มีฝนเด้ค่ะ เป็นแดดแจ้งจ่างป่างอยู่ ย่างขึ้นมาได้จักเคิ่งทางนี่ล่ะ ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง ยืนส้นฮ่มอยู่นี่ มื้อนี้จูลี่ก็หิ้วกะต่ามานำคือเก่าแหละเด้อค่ะ บ่คิดดอกว่าสิมาพ้ออิหยัง หิ้วมาเป็นพิธีซื่อๆนี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ กะต่าจูลี่ก็มีนกหวีดอันนึง มีมีดเห็ด ไว้ถ้าตัดเห็ดอันนึง แล้วก็มีดไว้ถ้า <laughs> ป้องกันโตเล่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ฝนหยุดแล้ว เฮามาลุยกันต่อเนาะค่ะ ขึ้นไปเลาะป่าเห็ดหม่องที่เฮาเคยเลาะ เบิ่งดูว่าสิมีหยังหลงเหลือบ่ จั่งที่จูลี่บอกเด้อค่ะ บ่คิดว่าอากาศมันหนาวแล้ว จูลี่บ่คิดว่าสิมีเห็ดอิหยังออกดอกช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ย่างเล่นถือซะว่ามาออกกำลังกายค่ะ ไปค่ะ ย่างบัดนี้ ย่างต่อ ฝนหยุดเนาะค่ะ ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะ ขึ้นมาฮอดป่าเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง พูดถึงเรื่อง โอ้ เห็ดอันนี้หลายๆ พูดถึงเรื่องอันหมีนี่ แถบบ้านจูลี่ช่วงนี้ก็สิมีแต่หมีดำเด้อค่ะ บ่แม่นช่วงนี้ หมายถึงแถบบ้านจูลี่มีแต่หมีดำค่ะพี่น้อง บ่มีหมีสีน้ำตาลเด้อค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้หมีมันก็จำศีลแล้ว เพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะค่ะ ให้เบิ่งเห็ด เห็ดเบื่อขึ้นหลายๆค่ะ เห็ดมันปูดอกนี่เฒ่าแล้ว เบิ่งทรงค่ะ โอ้ย โอ้ย ใบไม้ค่ะพี่น้อง เข้ามาใกล้ๆจั่งค่อยเบิ่งจั่งค่อยรู้ว่าเป็นใบไม้ โอ้เนาะ พี่น้องก็สิว่า โอ้ย มาตั๋วกัน จูลี่ก็ได้ <laughs> ก็สิว่าอีกละ บ่ได้ตั๋วเด้อค่ะพี่น้อง ตามันเป็นแนวนี้อีหลีตั๊ว มันแต่อยากหัวเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งสภาพป่าเด้อค่ะ ขึ้นมาฮอดป่าแล้วก็ลองเลาะซื่อๆนี่ล่ะค่ะ บ่คิดว่าสิพ้ออิหยังดอก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ พ้อใบไม้แห้ง แล้วเบิ่งเห็ดพะนะ โอ้ จูลี่ก็ได้ งึดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั๋วกันกระดอกกระเดี้ย คนอิหยังมาสร้างเป็น <laughs> เอา อันนี้บ่ตั๋ว อันนี้บ่ตั๋ว อันนี้ของแท้แน่นอน <laughs> อันนี้ของแท้แน่นอน บ่ตั๋ว บ่ตั๋วบัดนี้ โอ้ย เพิ่นน่ะซุ่มน้ำอยู่ปานหยังนี่ล่ะ นี่ ได้แต่ดอกขาว ขาดึงบ่ขึ้นค่ะ นี่อยู่นำกันนี่สองดอก ใส่ได้บ่น้อนี่น้อ นี่ เอาเบิ่งดูพี่น้อง ใส่ได้บ่ คืออยู่ค่ะ คืออยู่ เอาเบิ่งดอกนี่เด้อ เบิ่งดอกนี่เด้อ เอาดอกนี่ก็คืออยู่ค่ะ คืออยู่ สองดอกนี่คืออยู่ เอาลองตัดขาเบิ่งดู นี่ ตัดขาไว้ให้เพิ่นได้เป็นเชื้อแหน่จักหน่อยดู หาเทื่อได้กินอีกปีหน้าเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ปีที่แล้วจูลี่บ่ได้กินจักดอกเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจูลี่ก็คือสิจำได้อยู่ดอกเนาะพี่น้อง ปีที่แล้วบ่ได้กินเห็ดมันปูนำเพิ่นเลย จูลี่ก็ได้ ปีนี้ก็หมานเติบอยู่ค่ะ ได้กินนำเพิ่นแน่อยู่ พุ้นเด้นะ อีกดอกหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง พี่น้อง จูลี่เก็บเห็ดนี่ สิปากดูเว้าดูแน่จักหน้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ลางเทื่อลางคนเพิ่นมักเบิ่งแต่เก็บเห็ดเนาะ เพิ่นบ่มักเบิ่งจูลี่ปากจูลี่เว้าเนาะค่ะพี่น้อง พอดีจูลี่อะ <laughs> อยู่ผู้เดียวก็เก็บกดแหน่ บ่มีหมู่เว้า จูลี่ก็อาศัยเว้านำอันวิดีโอนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทนฟังเอาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ปิดเสียงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปิดเสียงแล้วก็เบิ่งจูลี่เก็บเห็ดเอา อันผู้ใดอัน <laughs> พอทนได้ก็ทนฟังกันไปเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ เอา สองสามดอกแล้วค่ะ เอาไปตื้มกันกับซุ้มเก่า ซุ้มเก่าจูลี่ก็กินแน่ กินบ่ทันเบิดแน่ กินไปนำแน่อยู่เด้อค่ะ ซุ้มเก่าก็ได้ เอ๊ะ พี่น้อง มันขึ้นใหม่หรือว่า มันขึ้นใหม่หรือว่าอันซุ้มเก่าจูลี่มาเก็บงวดก่อนแล้วบ่เห็น หรือมันจั่งใดอะพี่น้อง มันหนาวแล้วเด้นี่ เห็ดมันคือยังพอมีอยู่ค่ะ เป็นป่าเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เป็นป่าเก่า จูลี่พาเลาะพาเก็บเบิดแล้วล่ะ จูลี่ก็จั่งที่บอกออกมาย่าง ออกมาเลาะ ออกย่างออกกำลังกาย จูลี่ก็แวะส่องเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ ก็ยังมาพ้ออยู่ จูลี่ก็เลยสงสัยว่ามันขึ้นมานำติหือ หรือแม่นจั่งใด เห็ดน้ำหมากค่ะ พูดถึงก็ป่าก็เป็นป่าหม่องเก่า หม่องจูลี่เคยเก็บ หม่องจูลี่เคยหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่แม่นหม่องอื่น บ่แม่นหม่องใหม่เด้อค่ะ หม่องเก่านี่ล่ะ เห็ดอันนี้ก็หลายๆ นี่ เห็ดสีม่วงๆ นี่ค่ะ นี่ เห็ดอีหยังบุนี่ ถ้าเป็นดอกน้อยๆ อยู่เขาสีม่วงเข้มอยู่เด้อค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าสีเฒ่าแล้วก็เลยเป็นม่วงจางๆ แล้วล่ะค่ะ นี่ เกิดอยู่นำกันหลายดอกเติบอยู่ ดอกนี้เน่าแล้วค่ะ เปื่อยแล้ว เอา ปล่อยไว้เป็นเชื้อซะ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว มีอีกป่าหนึ่งที่จูลี่บ่ทันได้ไปเบิ่งก็คือป่าของหลวงเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างบนพุ้นน่ะ จูลี่ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งค่ะ คือสิบ่กล้าขึ้นไปเบิ่งผู้เดียวค่ะ ป่าพุ้นย่างไกลเติบ เดี๋ยวไว้ให้มื้อใดพระเอกลาวว่างก่อน เดี๋ยวจูลี่สิชวนลาวย่างขึ้นไปดอกค่ะ แต่กี้แต่ก่อนก็ย่างอยู่ค่ะ ย่างผู้เดียวอยู่ หาเลาะผู้เดียวนั่นผู้เดียวอยู่ <laughs> ตั้งแต่ที่ได้ยินข่าวเรื่องหมีสีน้ำตาลนี่ จูลี่เสียวหลังค่ะพี่น้อง บ่กล้าย่างค่ะ อยู่บ้านเจ้าของนี่โอเคอยู่ <laughs> เพราะว่ามันใกล้บ้านเติบเนาะพี่น้อง จูลี่เป่านกหวีดดังๆ พระเอกลาวก็สิได้ยินเสียงอยู่ คันจูลี่เลยขึ้นไปฮอดข้างบนพุ้น <laughs> มันไกลบ้านค่ะพี่น้อง ก็เที่ยเป่านกหวีด เป่าจนว่าลมเบิด พระเอกก็สิบ่ได้ยินเสียงเด้ เบิ่งทรงค่ะพี่น้อง <laughs> มันไกลเติบเนาะค่ะเนาะ ซั่นกะมื้อนี้จูลี่กะคือสิส่ำนี้ล่ะค่ะ เลาะวนหลายรอบแล้วบ่ทันได้พ้ออีกดอก พ้อแต่ท่อที่ให้เบิ่งที่เก็บให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ แต่นี่กะพอได้กินอยู่ดอกค่ะ ท่อนี้ก็ได้ พออิ่มอยู่ จูลี่กะสิโง่คืนลงบ้านซั่นล่ะ คลิปนี้ก็ได้เนาะค่ะ ถือซะว่ามาย่าง จั่งที่จูลี่บอกเด้อค่ะ มาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ คันซั่นกะจูลี่กะสิโง่คืนลงบ้านดอกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ซั่นคลิปนี้กะสิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มืด ฟ้าเป็นมืดอึมครึมมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนตกฮำกลางทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย